สวัสดีครับ พบกับ How to Trade เทรดอย่างไรให้ชนะตลาดสำหรับมือใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในตลาด Binary นะครับ เป็นเทคนิค Triple trend นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้เทคนิค Indicator ไหนเพื่อที่จะสามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้ในทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมมาแชร์เทคนิค Triple trend ให้ทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปตั้ง time frame นะครับหรือระยะเวลานะครับที่ สิบห้า วินาที ส่วนตัว indicator หรือตัวชี้วัดเราไปเลือกตรง moving average นะครับ เลือกเป็นค่า Kama นะครับส่วนค่าต่างๆเราไม่ต้องปรับนะครับ มาปรับที่สีพื้นฐานนะครับ เป็นสีเหลือง ส่วนเส้นความหนาหนาที่สุดนะครับ กดสมัครใช้งานแล้วก็มาเลือกตัวชี้วัดหรือ indicator อีกรอบนึงนะครับ กดแนวโน้มนะครับ มาเลือกที่ตัว ATR Trailing Stop นะครับ ค่าต่างๆยังคงเดิมนะครับ มาปรับที่สีและการแสดงผลนะครับ เราปรับไปที่ขนาดกลางๆ กดสมัครใช้งาน ก็จะขึ้นมาเป็นเส้นสีเขียวสีแดงแบบนี้นะครับ เหลือ indicator สุดท้ายนะครับ เลือกที่แนวโน้มเช่นกันครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ กด Qstick นะครับ ตัวนี้ให้ปรับระยะเวลาจาก สิบ เป็น เจ็ด นะครับ ส่วนสีและการแสดงผลยังไม่ต้องปรับอะไรครับเหมือนเดิม กดสมัครใช้งานก็จะขึ้นบาร์ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ ส่วนเครื่องมือ สาม เครื่องมือ indicator นะครับ ก็คือจะบอกว่าแนวโน้มเราควรจะกด buy หรือกด sell นะครับ เดี๋ยวมาแนะนำตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้ากราฟราคานะครับอยู่ใต้เส้นเหลืองหรือตัว Kama เราก็จะมองเป็นว่าเราจะเตรียมกด sell นะครับ ส่วน confirm ที่สองก็คือตัวเส้น ATR ที่เป็นสีแดงครับ ถ้าราคาอยู่ใต้เส้น ATR ด้วยใต้สีเหลืองด้วยก็สอง confirm ครับว่าเราจะเตรียมกด buy เลยกดขอโทษนะครับกด sell นะครับอ่าแล้วตัว confirm ที่เราจะกด sell จริงๆนะครับ ก็คือตัว Qstick นะครับ เป็น confirm ที่สามและตัวสุดท้ายในการที่เราจะกด sell นะครับ ก็คือตัว Qstick เป็นสีแดงเราก็จะกด sell นะครับ ส่วนถ้าอยู่ข้างบนเราก็จะเตรียมกด buy นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ อย่างช่วงนี้ที่เป็นขาขึ้นนะครับ ตัวราคานะครับอยู่เหนือเส้น Kama นะครับ หรือเส้นสีเหลือง แล้วก็อยู่บนเส้น ATR เส้น ATR เป็นสีเขียวด้วยนะครับ แล้วตัว Qstick เป็นสีเขียว เราก็จะกด buy นะครับ ด้วย time frame ที่เราตั้งเป็น สิบห้า วิแต่เทรดหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มคู่เงินกันนะครับ แล้วก็ไปเทรดจริงกันเลยนะครับ เพิ่ม อี เจ เข้าไปนะครับ ตัว อี จี จี เจ เอ่อ จี ยู แล้วก็อีกสักคู่เงินนะครับ เป็นตัว เอ ยู แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเทรดจริงกันเลยนะครับ ตัวนี้ขึ้นไป ตัวนี้น่าสนครับ กด buy ตัวนี้นะครับ แท่งเทียนนะครับ อยู่เหนือราคาเส้นสีเหลืองนะครับ เส้น Kama หนึ่งนะครับสองอยู่บนเส้น ATR Trailing Stop นะครับ ที่เป็นเส้นสีเขียวนะครับ เราเตรียมกด buy อยู่แล้วครับสาม confirm ในการเข้า order buy ก็คือตัว Qstick นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ลงจากใต้น้ำแล้วขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ เราจึงกด buy นะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับสอง หนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคู่เงินอื่นกันต่อนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมา โอ้ อันนี้ก็สวยนะครับ กด buy เช่นกัน ตัวนี้นะครับสำหรับคู่ อี ยู นะครับ ราคาอยู่เหนือเส้น Kama นะครับหนึ่ง สอง ราคาอยู่เหนือเส้น ATR และเป็นสีเขียวนะครับสามก็คือ Qstick จากสีแดงเปลี่ยนขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ เรากด buy โอเคนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับคู่ อี ยู เป็นอย่างไรอีก สิบเจ็ด วินะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เป็นตัว Indicator นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่มีพอร์ตบัญชีในการลงทุนสามารถเข้าไปสมัครนะครับในใต้ลิงก์โปรไฟล์ผมหรือใต้คอมเมนต์ description นะครับ ผมทิ้งลิงก์สมัครเปิดบัญชีมีเงินทดลองให้ หนึ่งหมื่น นะครับ ลองไปศึกษากันดูแล้วก็ลองไปฝึกซ้อมก่อนที่จะเทรดจริงกันนะครับโอ้มีตัวนี้น่าสนใจนะครับ กด sell ไปเลยนะครับสำหรับคู่ อี เจ นะครับ ตอนนี้ราคาแท่งเทียนนะครับ อยู่ใต้เส้น Kama นะครับ ซึ่ง confirm ที่หนึ่งนะครับ แสดงว่าเป็นขาลงนะครับ ส่วน confirm ที่สองนะครับ แท่งเทียนนะครับ อยู่ใต้เส้นสีแดง ATR Trailing Stop นะครับ ส่วนที่สามนะครับ ที่ confirm ให้เรากด sell นะครับ ตัว Qstick นะครับ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ ส่วนแท่งที่เราเข้านะครับ เป็นสีแดงเรียบร้อยนะครับ โอเคสามออเดอร์สวยๆนะครับ อาจจะรอออเดอร์นานนิดนึงนะครับ เทคนิคนี้ต้องรอสาม indicator นะครับ ในการ confirm ในการสัญญาณซื้อหรือขายนะครับ อาจจะนานนิดนึงครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีทดลองครับ ลองเปิดใต้โปรไฟล์ผมใต้ description นะครับ เพื่อทำการเปิดบัญชีทดลอง มีเงิน หนึ่งหมื่น เหรียญให้ทดลองเทรด ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองก่อนนะครับ ที่จะลองจริงนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ